รัฐมนตรีกระทรวงการคลังเขาเปิดเผยนะว่ากลุ่มที่เป็นกลุ่มเปราะบางนะครับแล้วก็กลุ่มคนพิการต่างๆเนี่ยจะได้เงินก่อน 10,000 บาทนะโอนเข้าบัตรเป็นเงินสดเป็นแคชนะคะ คุณก็ไปลงไปรูดอะไรไปกดไปอะไรไปตามปกตินะรายละเอียดเดี๋ยวรออีกทีหนึ่งแล้วกันนะว่ามันจะยังไงเนาะแต่ว่าถ้ามันเป็นรูปแบบของปกติอ่ะมันก็สามารถกดมาใช้ได้นะครับเป็นแคชเลยแล้วก็ไปรูดตาม ร้านสวัสดิการแห่งรัฐต่างๆนะประมาณนั้นซึ่งใครที่เป็นกลุ่มพิการนะเป็นคนพิการต่างๆแล้วกลัวว่าจะตกหล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาต้อง ไปดูอีกทีหนึ่งกับพม.เธอโทรหาพม.เอานะถ้าเธอตกหล่นหรืออะไรต่างๆเช็คสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะเธอก็โทรหาพม.เขานะส่วนคนจนคนอะไรก็เดี๋ยวรอไปก่อนก็โอนเข้าบัตรวันที่20กันยายนนี้รอไปก่อนถ้าเงินไม่เข้าเนี่ยเดี๋ยวเธอติดต่ออีกรอบนะจ๊ะเบอร์อะไรเดี๋ยวฉันค่อยไปหาข้อมูลมาให้แต่เอาเป็นรู้ก่อนว่า20กันยายนนี้ได้เงินแล้ว 10,000 บาทไปใช้ส่วนคนที่ลงทะเบียนไปแล้วอุ๊ยฉันจะได้เมื่อไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวรอนายกรัฐมนตรีเขาแถลงอีกทีนึงว่าจะได้เมื่อไหร่ แต่แก๊งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเขาได้แล้วกลุ่มคนพิการเขาได้แล้ว20กันยายนนี้รอใช้แบบฉ่ำๆแต่ว่าคนที่ลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยเกือบอีกกว่าค่อนหนึ่งนะเขาลงทะเบียนไปเยอะหลายสิบล้านแต่ว่าตอนนี้ก็คือแจกไปก่อน 14.5 ล้านคนภายในวันที่20กันยายนนี้ส่วนคนที่กึ่งสุขกึ่งดิบกึ่งจนกึ่งรวยจะรวยก็ไม่รวยจะจนก็ไม่จนเนี่ย ก็คือเดี๋ยวรอก่อนนะคะเดี๋ยวรอคุณแพทองธารชินวัตรนะคะนายกรัฐมนตรีนะคะสาวๆสวยๆของดิฉันนะคะแถลงก่อนนะคะว่าจะได้เมื่อไหร่อะไรยังไงแต่ได้แน่